ก็อยากฝากบอกกับผู้นำชุมชนนะกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยในกรณีที่สำนักงานสถิติเข้าไปสำรวจนะครับ ผมแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะเรื่องนี้เนี่ยข้อมูลที่ที่สอบถามจากพี่น้องประชาชนไปนะมันจะกลับแปลมาเป็นสิ่งที่จะเป็นนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในความชัดเจนที่รัฐบาลจะลงมาทำอะไรเรื่องต่างๆเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ตรงเป้ามากยิ่งขึ้นคือข้อมูลพวกนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นข้อมูลเด็ดจะมีปัญหาอะไรไม่มีเก็บเป็นความลับไม่มีไม่มีใครมารู้ได้นะถือเป็นความลับของสำนักงานสถิติแห่งชาติแล้วสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นประโยชน์มหาศาล การที่ท่านให้ให้ข้อมูลข้อข้อมูลที่จริงนะครับข้อมูลที่จริงและชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มหาศาลกับตัวท่านเองกับพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมเพราะนั่นคือหมายถึงการแก้ปัญหาต่างๆนะครับปัญหาชุมชนแออัดปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยปัญหาจิปาถะแหละนะครับผมที่ที่จะเป็นนโยบายที่รัฐบาลจะทำให้กับประชาชนมันก็จะตรงเป้ามากยิ่งขึ้นข้อมูลท่านให้มาตรงมันจะกลับไปสู่ท่านโดยตรงและมีประโยชน์กับ สังคมโดยภาพรวมอันนี้เป็นเรื่องผมฝากว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ ที่จะมาแก้ปัญหาวันข้างหน้าให้กับพี่น้องประชาชนอีกหลายๆเรื่องนะครับผม อย่างในอดีตเราจะพูดบอกว่ารัฐบาลคิดไม่ตรงเป้ารัฐบาลคิดไม่ถูกนะแต่นี่แหละครับต่อไปนี้รัฐบาลจะคิดถูกหน่วยราชการจะทำงานได้อย่างตรงเป้าแล้วก็ตรงประเด็นตรงกับปัญหาที่พี่น้องประชาชนเจออยู่นะครับมาฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติ จะทำให้ท่านมี สุขภาพจิตที่ดีและก็มีสุขภาพใจที่ดีมีสุขภาพกายที่ดีได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างดีครับผม
ทุกคนสำคัญค่ะ ทุกข้อมูลมีความหมายนะคะ ร่วมกันช่วยสร้างอนาคตไทยให้ดีขึ้นค่ะ กับสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ